พ่อแหว หมอเมืองบ้านค้างปินใจ ตำบลแม่พุง อำเภอวังชิ้น จังหวัดแพร่ กำลังสานตอกให้เป็นภาชนะเก็บตัวอย่างสมุนไพร สำหรับใช้ในการสำรวจป่าบ้านสลก กับเครือข่ายองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นในภาคเหนือ ที่จะมาฝึกอบรมการเก็บข้อมูลสมุนไพรในป่านิเวศชุมชนวันพรุ่งนี้ พ่อแหวเป็นหนึ่งในหมอพื้นบ้าน บ้านแม่พุง ที่ร่วมอนุรักษ์สมุนไพรของท้องถิ่นเอาไว้อย่างเข้มแข็ง โดยใช้พื้นที่ภายในบ้าน เพาะปลูกสมุนไพรนานาชนิด ทั้งเอาไว้ทำเป็นยารักษาโรคให้กับชาวบ้านในชุมชน และเป็นกล้าสมุนไพรที่สามารถนำไปจำหน่าย สร้างรายได้เสริมให้กับครอบครัว
นี่จะมีเอห่อสไปควาย เอไม้ฝาง ไอ อันนี้มะตูม ไอหัวยะข้าวเย็นอยู่นี้เหมือนกัน แล้วก็ไอดอกหางกาย ปิ่งสมุทร เคยมีอยู่ในป่าผมก็เลยเดินออกมา มาเพาะ แต่ปีนี้รู้สึกว่าจะขายฝืดหน่อยแต่ปีแล้วนี่ขายโอ้โห ไม่รอเลย บางครั้งผมเข้าเวียงผมก็ติดไม้ติดมือไปตุยแล้วไปขาย แต่เขามาเอาตรงนี้ผมก็ให้ถุงละยี่สิบบาทถ้าผมไปขายโน้นอ่ะถุงละห้าสิบบาท <laughs> ค่ารถค่าราง
โดยโดย วิถีชุมชนเนี่ย เมื่อถูกละเลยไปนานในเรื่องขององค์ความรู้เดิมเขาก็ขาดความเชื่อมั่นในตัวเองใช่ไหมฮะ แล้วก็ไม่กล้าที่จะ ออกมานำเสนอว่าในชุมชนตัวเองมีอะไรดีๆอย่างเงี้ยพอได้ออกมาแลกเปลี่ยนได้เจอสังคมอื่นๆแล้วก็ได้ไปเห็นว่าอย่างในเมืองอย่างในกรุงเทพเนี่ยเขากำลังโหยหาในเรื่อง ทรัพยากรเหล่านี้อยู่เนี่ยผู้เฒ่าผู้แก่ที่ได้ได้มีประสบการณ์ตรงนี้เขาก็เริ่มมีความมั่นใจว่าเออเรามาถูกทางแล้วก็มีความมั่นใจที่จะฟื้นฟูในเรื่องของวิถีชีวิตแบบดั้งเดิมขึ้นมาอีก
ตอนนี้กับผมก็ทำไปทำไปกับพอดีเด็กๆโรงเรียนบ้านเราเนี่ย ก็รู้สึกว่าสนใจวันเสาร์วันอาทิตย์ก็โอ้พ่อใหญ่ ให้มาดูก้าไม้หน่อย ไม้อันนี้เข้ายาอะไรต้นนี้เข้าอะไร พอดีนานๆอาจารย์นะ สนใจตัว เลยก็ เปิดความรู้ถ่ายถอนให้ความรู้ให้เด็กๆโรงเรียนอีกให้อาจารย์ วันนี้รู้สึกว่า อาจารย์ อยู่นี่
โรงเรียนบ้านค้างปินใจใกล้ๆบ้านพ่อแหวนั่นเองที่เป็นแหล่งรับซื้อสมุนไพรสำคัญของหมู่บ้าน โดยเฉพาะเด็กๆยังสามารถนำสมุนไพรที่ปลูกได้ที่บ้านมาขายให้กับทางโรงเรียนเพื่อทำเป็นผลิตภัณฑ์สมุนไพรหลากหลายชนิด ผอ.สมชายเป็นผู้ริเริ่มแนวคิดนี้บอกว่า นอกจากจะเป็นรายได้เสริมเล็กๆน้อยๆของชุมชนแล้ว ยังส่งเสริมให้กับเด็กๆได้เรียนรู้ถึงภูมิปัญญาของท้องถิ่นโดยจัดทำเป็นหลักสูตรท้องถิ่นเสริมไปกับการเรียนการสอนในทุกรายวิชาอีกด้วย
ที่ตั้งของโรงเรียนเป็น ที่ตั้งของหมู่บ้านชนเผ่า และก็มีชนพื้นราบ อาศัยอยู่ ก็ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ก็เป็นชาวเขาเผ่ากะเหรี่ยง ในท้องถิ่นของเรามีอะไรบ้าง ที่พอจะเก็บมาเป็นสาระการเรียนรู้ให้กับเด็ก มันจะเป็นเรื่องของภูมิปัญญาเรื่องของ สมุนไพร และเรื่องของการรักษาด้วยสมุนไพร อันนี้จะเป็นเอกลักษณ์ แล้วก็กำหนดกำหนดเรื่องของสาระการเรียนรู้ ในแต่ละชั้นเรียน อย่างปหนึ่งอาจจะไปเรียนรู้หมอพื้นบ้านเขาชื่ออะไร บ้านเลขที่เท่าไร มีการจดบันทึก อย่างเงี้ยครับ มีมีภูมิปัญญาในการรักษาโรคอะไรบ้างปห้าปหกเขาเรียนรู้เรื่อง เอาพืชตัวนี้เป็นยานะ สามารถป้องกันโรคนี้ได้ ทำอย่างนี้ได้ ถ้าเราเอามาแปรรูปเป็น เป็นยาได้ไหม เป็นอุปกรณ์ เป็น เอ่อเครื่องใช้ ในบ้านได้ไหม มันก็เป็นเป็นรูปผลิตภัณฑ์อะไรออกมาคือการการคิดต่อยอดจากการเรียนรู้เรื่องของพืชพันธุ์ในท้องถิ่นเอามาแปรรูป
เรื่องราวของการอนุรักษ์สมุนไพรของชุมชนบ้านแม่พุง อำเภอวังชิ้น ได้ถูกถ่ายทอดไปสู่ท้องถิ่นอื่นๆ ภายในจังหวัดแพร่ ส่งผลให้กับองค์การบริหารส่วนจังหวัดได้เห็นถึงความสำคัญ สนับสนุนทั้งงบประมาณ และพื้นที่อนุรักษ์สมุนไพร ขยายไปสู่อำเภอต่างๆ
เพราะเราเห็นว่าในยุคปัจจุบัน สภาพภูมิอากาศเปลี่ยนวิถีชีวิตคนเปลี่ยนหรือหลายสิ่งหลายอย่างการบริโภคเปลี่ยนวัฒนธรรมการกินเปลี่ยนเปลี่ยนไปหมด เปลี่ยนไปจากวิถีดั้งเดิม จนเราลืมของเก่า ลืมภูมิปัญญาท้องถิ่นตำบลแม่พุงก็ดีตำบลแม่เกิงก็ดีเรารู้ว่าเรารู้ว่าศักยภาพของเราทรัพยากรของเรามีเยอะทั้งทรัพยากรมนุษย์ทั้งทรัพยากรธรรมชาติจะตั้งศูนย์ศูนย์หนึ่งเพื่อฟื้นฟูทรัพยากรธรรมชาติในจังหวัดแพร่เรากำลังหาอยู่ว่าจะใช้จุดไหน แต่ละไอ้ศูนย์นี้มันอาจจะต้องเป็นศูนย์เพาะที่จะกระจายให้ชาวบ้านเม็ดพันธุ์ต้นพันธุ์อะไรก็ว่าไปหรือกระจายไปอยู่ในแต่ละอำเภอหรือแต่ละพื้นที่ก็ว่ากันไป ดีดีมากฮะเป็นจุดเริ่มต้นที่ดีจากจากหนึ่งตอนนี้มันกลายเป็นสิบละจากมีตำบลมี ผู้นำผู้บริหารต่างๆเห็นความสำคัญจากเมื่อก่อนอาจจะ ไม่ใช่อ่ะทำแต่ศาลาทำแต่ถนนตอนนี้เริ่มเห็นแล้วว่าเฮ้ยแค่ศักยภาพพัฒนาคนมันก็ไม่ได้นะมันต้อง ธรรมชาติด้วยหรืออะไรต่างๆด้วย
จริงๆเราเริ่มเรื่องสำรวจสมุนไพรใช่ไหมฮะแล้วเราไปเทียบกับจังหวัดอื่นเราเห็นว่าเราแปลกมาก <laughs> เราเรามีเยอะไอ้ต้นแปลกๆต้นที่เขาไม่มีเรามีอะไรอย่างนี้นะครับเราก็เริ่มขยายพันธุ์เริ่มเพาะพันธุ์ มันก็จะเป็นแม่ไม้ให้เขาเอามาเพาะชำอะไรตลอดเราก็จะเลยไปกำหนดพื้นที่อนุรักษ์ ห้วยโลงน้ำตกห้วยโลงเนี่ย เรามีหมออยู่ที่นั่นแล้วก็เขาก็พยายามที่จะฟื้นเขาไปคุยกันกับนายกอบตนายกอบตเห็นด้วยแล้วเขาคุยนายกอบจตรงนี้เขาก็เริ่มแล้วเขาก็หวนกลับมาว่า ถามเราว่ามีสมุนไพรที่ชาวบ้านเพาะไว้มันมีอะไรบ้างแล้ว ตรงไหนช่วยสำรวจหน่อยไหมที่ห้วยโลงมันขาดอะไรแล้วเราจะเอาอะไรไปเติมอันนี้ก็เป็นข้อตกลงร่วมกันระหว่างอบจอบตหมอพื้นบ้าน
ที่อุทยานแห่งชาติเวียงโกไสย วันนี้มีตัวแทนองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นในพื้นที่ต่างๆของภาคเหนือให้ความสำคัญเดินทางมาร่วมสัมมนาและฝึกอบรมการอนุรักษ์ทรัพยากรป่าและสมุนไพรในท้องถิ่นที่จัดโดยโครงการพัฒนากลไกและส่งเสริมการใช้ภูมิปัญญาท้องถิ่นแพทย์พื้นบ้าน ที่สนับสนุนโดยมูลนิธิสุขภาพไทยและสสส โดยมีดอกเตอร์อุษากลิ่นหอมจากมหาวิทยาลัยมหาสารคามมาเป็นวิทยากรในครั้งนี้
วันนี้เนี่ยเป้าหมายของเราชัดๆในที่ให้เขาเรียนรู้เนี่ยส่วนหนึ่งคือความเข้าใจกฎหมายท้องถิ่น ที่เขามีสิทธิ์เต็มที่เลยในการอนุรักษ์ สิ่งแวดล้อมสองก็คือเรื่องของเมื่อเมื่อรู้แล้วเมื่ออยากอนุรักษ์แล้ว เราจะต้องไปสำรวจนะครับว่าป่าของเราเนี่ยมัน จะงอกงามยังไงมันจะแย่ยังไง โดยมีการตีแปลงสำรวจ เรียกสุ่มตัวอย่างเนี่ยนะในหมื่นไร่เนี่ยเราคงไม่ไปเดินดูทั้งหมื่นไร่ก็สุ่มสุ่มสุ่มตามหลักวิชาการแล้วก็ ดูว่าต้นไม้ไหนจะสูญพันธุ์ต้นไม้ไหนกำลังเจริญพันธุ์ดีและไอ้ต้นไม้ทั้งเจริญพันธุ์และจะสูญพันธุ์เราใช้ไหม ถ้าเราไม่ใช้คนอื่นใช้ไหม ทั้งสองกรณีเนี่ยเราควรจะอนุรักษ์ไหมถ้าอนุรักษ์เราจะทำไงเราจะขยายผลไงเราจะเอา พืชเหล่านี้มาขยายพันธุ์แล้วเป็นจุดแข็งของเราเพื่อเป็นวิสาหกิจในอนาคตไหม อีกเรื่องหนึ่งก็คือ มันจะเกิดพื้นที่ใหม่ วันนี้นะมันจะเกิดพื้นที่ใหม่ที่เราทำอยู่ สองสาม แห่งแต่วันนี้แพร่ปลาเข้าไปแปดลำปางไปอีกตั้งหลายที่นะฮะก็มันจะเกิดพื้นที่ใหม่แล้วพื้นที่ใหม่เหล่านั้นเนี่ย มันจะไม่เดินโดยเราอย่างเดียวละมันจะมีอบต มีอบจมาหนุนช่วยผมคิดว่า ทั้ง ทั้งหมดของวิชาวันนี้นะฮะมันแม้จะรวบรัดนิดนึงเนี่ย มันก็จะเกิดหน่อใหม่
ในวันรุ่งขึ้นคณะสัมมนาได้ลงพื้นที่ทดลองตีแปลงสำรวจพันธุ์พืชและสมุนไพรในป่าบ้านสลก โดยมีพ่อแหวและเพื่อนๆเป็นตัวแทนหมอพื้นบ้านในการให้ข้อมูลสมุนไพรแต่ละชนิด รวมทั้งสรรพคุณในการรักษาโรคต่างๆ
แต่แต่แต่ทางนู้นได้หมดนะฮะเพราะน้ำจะไหลลงไปหมู่บ้านแค่นี้
ให้จดจำไว้ด้วยนะครับว่าเชือกที่เราไปยาวกี่เมตรนะครับ
ส่วนที่สองก็คือไม้หนุ่มไม้หนุ่มครับก็คือขนาดสิบคูณสิบเมตรนะครับ
เวลาผมทำโครงการเนี่ยถ้าเชิง เชิงปริมาณเนี่ย เราเหมือนไม่สำเร็จนะถ้าถ้าให้ภาพว่าหมอเมืองเนี่ยวันนี้จะต้องมีบ้านหมอมีคนมารักษาเต็ม อันนั้นสำเร็จใช่ไหมแต่ของผมไม่ใช่อย่างนั้น ผมเนี่ย ไปเจอหมอเมืองทำข้อมูลหมอเมืองหมอเมืองก็อยู่วิถีเดิมแล้วก็ให้วิถีนั้นมันโตขึ้นเรื่อยๆ มันอาจจะยังไม่มีการรักษาอะไรกันเต็มที่แต่เวลามีคลอด ก็ไปทำกันมันเป็นความสำเร็จที่เหนือกว่าความสำเร็จที่เราตั้งวัตถุประสงค์ไว้วัตถุประสงค์ไว้เราจะมีหมอเท่านั้นเท่านี้จะอนุรักษ์ได้เท่านั้นนี้จะมีพื้นที่เท่านั้นนี้ เอ่ออย่างอย่างเราทำเนี่ยเราไปพบไอ้เรื่องของพื้นที่อนุรักษ์เนี่ย เดิมเดิมทีเนี่ยเราบอกว่าเออเราจะอนุรักษ์สมุนไพรอย่างนั้นอย่างนี้เนี่ย ไปเห็นที่อื่นเนี่ยเขาก็มีต้นไม้นะอนุรักษ์ปลูกไว้ติดป้ายอะไรของเรา <laughs> เราเป็นป่าดงดิบเลยของเราโอ้โหศักยภาพของมันเนี่ยอยู่กับน้ำก็อยู่กับน้ำอยู่กับแห้งอยู่กับแห้งไม่ใช่อยู่กับถุงดำ
การอนุรักษ์สมุนไพรที่อำเภอวังชิ้น จังหวัดแพร่ เป็นตัวอย่างของความร่วมมือกันของหลายฝ่าย ไม่ว่าจะเป็นหมอพื้นบ้าน ชุมชน โรงเรียน และองค์กรส่วนท้องถิ่น ทั้งในพื้นที่และระดับจังหวัด วันนี้จึงสามารถเป็นต้นแบบให้กับชุมชนอื่นๆ ในการรักษาและฟื้นฟูแหล่งทรัพยากรสมุนไพรที่มีอยู่ในท้องถิ่น ให้คงอยู่ต่อไป
ผมไม่เข้าใจว่าในอนาคตเนี่ยโครงการนี้มันจะมีหรือไม่นะแต่ผมคิดแต่ผมไม่ถอยผมผมคิดว่า ผมจับอบต.ผมรวมพี่น้องอบต.รวมพี่น้องกำนันผู้ใหญ่บ้านแล้วก็ คนที่สนใจรพสตด้วยนะฮะหลายจุดที่ที่คุยกันได้เนี่ย ตรงนี้ผมว่า นี่เป็นเรื่องอนาคตว่าจังหวัดแพร่เนี่ยมันน่าจะเป็นเมืองตามวิสัยทัศน์ของจังหวัดแพร่ที่ว่าเมืองธรรมชาติบำบัด เมืองเมืองที่เต็มไปด้วยป่า ฝันแล้วมันมันจะเป็นไปได้ไหมเนี่ยมันก็เป็น มันเป็นประเด็นนะเป็นประเด็นที่ที่ผมผมว่ามันมันต้องสู้ต่อไป